นะครับ
ต่อกันที่ความคืบหน้าคดีแก๊งอริมีการดวลปืนกันในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับล่าสุดทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้มีการสั่งเฝ้าระวังเหตุซ้ำรอยส่วนเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นว่าที่เจ้าบ่าวใกล้จะแต่งงานด้วยนอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองรายครับ วันนี้พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุและร้านค้าที่ถูกลุกหลงจากเหตุแก๊งอริดวลปืนช่วงคืนที่ผ่านมาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุหลายคนแล้วหากทางผู้ต้องหาไม่มามอบตัวตำรวจก็จะมีการออกหมายจับผู้ก่อเหตุและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไปครับเหตุการณ์นี้เป็นการนัดเคลียร์ปัญหากันระหว่างเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกับเพื่อนสมาชิกในแก๊งซึ่งมีการโต้เถียงรุมทำร้ายแล้วก็ไล่ตีกันก่อนที่จะมีการเปิดฉากดวลปืนใส่กันครับ
เอ่อ นำเรียนก่อนว่าเหตุเกิดเมื่อคืนประมาณห้าทุ่มเศษนะครับแล้วก็ทางท่านผู้การและก็ทางฝ่ายสืบสวนน่ะก็มาดูที่เกิดเหตุกันเมื่อคืนนะครับพนักงานสอบสวนก็มา ตอนนี้ กลุ่มทั้งสองกลุ่มเนี่ย ก็เป็นกลุ่ม ที่มีความขัดแย้งทางโซเชียลกันมีการสาเหตุเริ่มต้นมาก่อนนะครับก็มีการท้าทายกันในโซเชียลและนัดแนะกันไป ชกต่อยกัน หลังจากนั้น ก็แยกย้ายกันไป ฝ่ายหนึ่งก็มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้เพราะหนึ่งในกลุ่มนั้นเป็นเจ้าของร้านก็ประมาณสิบคนนะครับตอนช่วงประมาณห้าทุ่มเศษก็กลุ่มเดิมก็ตามมาชกต่อยกันที่นี่อีกหลังจากชกต่อยแล้วก็ ใช้มีการใช้อาวุธปืนทั้งสองฝ่ายยิงกัน มีคนรับบาดเจ็บ นะครับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไป นะครับ ทางการสืบสวนตอนนี้ผมก็ กับท่านผู้การนนทบุรีท่านผู้การไพศาลนะครับแล้วก็ผู้การศูนย์สืบก็เมื่อเช้าก็ประชุมกันเรียบ แบ่งงานกันแล้วนะครับว่าใครติดตามคนร้าย ความคืบหน้าตอนนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุ ตอนนี้เราเราทราบทราบแล้วทราบแล้ว มีจำนวนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทราบตัวบุคคลแล้วประมาณสองสามคนแล้วตอนนี้กำลังทำการสืบสวนขยายอยู่ว่าในกลุ่มที่ก่อเหตุ มีทั้งหมดกี่คนและมาในที่เกิดเหตุเมื่อคืนมีใครบ้างนะครับ ถ้ามีพยานหลักฐานเพียงพอก็จะออกหมายจับ นะครับ ส่วนกลุ่ม ที่รับบาดเจ็บตรงนี้ที่อยู่ในร้านก็มีประมาณสิบ สิบคนเหมือนกัน นะครับก็เจ็บเจ็บไปตอนโดนยิงไปสามคนเมื่อคืนนะครับเจ็บตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งก็เหลือรักษาพยาบาลอยู่สอง ที่โรงพยาบาลก็ให้ฝ่ายพนักงานสอบสวนเนี่ยไปทำการสอบสวน อ่าตอนนี้เขาก็จะรู้แล้วว่าเขาขัดแย้งกับใครเป็นใครบ้างนะครับก็เรื่องนี้ไม่หนักใจ นะครับ ทางตำรวจเราจะติดตามจับกุมคนร้ายทั้งหมดมาดำเนินคดีให้ได้ ครับ
ไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในโซเชียลรวมมาถึงตลอดจนมาถึงที่หน้าร้านเป็นวันเดียวกันไหมคะ
ชกต่อยแล้วก็มาที่เนี่ยวันเดียวกันแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราต้องสอบสวนย้อนหลังกลับไป ครับ
ทั้งสองฝ่ายคือไม่รู้จักกันหรือว่ายังไงคะเป็น
รู้จักกันอยู่แล้วฮะเป็นคนอยู่ชุมชนไซมา
เออ
นะครับ
เป็นคนกลุ่มเดียวกันไหมที่ขัดแย้งกันเองหรือว่าเป็นคนละกลุ่มกัน
เอ่อเป็นคนละกลุ่มกันอยู่แล้วฮะ
เออ
นะครับก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าสาเหตุจากอะไรเดี๋ยวเราไปถามคนเจ็บก็จะรู้แล้วนะครับ ไม่มีเจ้าพ่อดังหรอกครับนะฮะถ้าตอนนี้เนี่ยเราก็ไล่ไปหมดแต่ละคนมีการครอบครองอาวุธปืนกี่ยังไงมั่งปืนถูกกฎหมายมีไหมหรือผิดกฎหมายนะครับ เราก็ส่วนปืนที่จะใช้ก่อเหตุ เราก็จะพิสูจน์ต่อไปปลอกกระสุนที่พบในที่เกิดเหตุ ตอนนี้ก็กองพิสูจน์หลักฐานก็เก็บไปหมดแล้วนะครับแล้วเราก็ ค่อยๆ ดำเนินการสืบสวนเป็น step ไปครับครับเรื่องการเมืองคงไม่มีนะครับตอนนี้เป็นกลุ่มแก๊งคนก็ไม่ใช่วัยรุ่นนักนะฮะในกลุ่มนี้ก็สามสิบกว่าอายุรุ่นใหญ่ฮะรุ่นใหญ่ ก็ ตอนนี้ ให้ความมั่นใจว่า เราจะพิสูจน์ให้ได้ว่ามีใครบ้างนะครับแล้วก็จะ ติดตามจับกุมมาดำเนินคดีให้ได้เหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ไม่ ยังไม่มีการติดต่อนะครับแต่พอรู้แล้วว่ามีใครบ้างนะครับ ก็ถ้าไม่มามอบตัวก็ออกหมายจับนะครับทางทางตำรวจเราก็มีหน้าที่ติดตามจับกุมเต็มที่นะครับครับ
ค่ะสองคนเจ็บนี่
เออไม่ไม่ใช่ฮะเขารักษาตัวอยู่
อ๋อ
นะครับก็เดี๋ยวพนักงานสอบสวนเนี่ยจะไปสอบเมื่อคืนยังสอบปากคำไม่ได้
อ๋อ
นะครับตอนนี้เดี๋ยว น่าจะช่วงบ่ายเนี่ยน่าจะหมอน่าจะให้สอบได้
อ๋อ
ครับครับ เป็นกลุ่ม คนที่อยู่ในชุมชนไซม้าแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นแก๊งเดียวกันแล้วทะเลาะกันเองหรือว่าคนละแก๊งแล้วทะเลาะกันนะครับ ก็ยังไม่ไม่ได้ไม่ลักษณะเป็นแก๊งอ่ะนะครับใช้เป็นกลุ่มคนก่อนดีกว่านะครับแต่ถ้าพิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นกลุ่มที่รวมตัวกันเพื่อก่ออาชญากรรมหรือมีเข้าไปเกี่ยวพันกับกระบวนการ ค้ายาเสพติดหรืออื่นๆเนี่ยเราตั้งประเด็นครบทุกประเด็นแล้วก็ไล่ไปนะครับเอาให้ให้หมดนะครับทำอะไรผิดเอาให้หมดย้อนหลังเอาให้หมดนะครับในบ้านในช่องอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยหนีได้หนีไป นะครับ เอ่อตอนนี้เรารู้ตัวก่อนนะครับแล้วพยานหลักฐานเพียงพอขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย ค่อยไล่ทางเรื่องการสอบสวนไปนะครับเอ่ออาวุธปืนยังไม่แน่ตอนนี้เราพูดได้แค่ว่าเราพบปลอกกระสุนอยู่ที่เกิดเหตุจำนวนจำนวนเยอะนะครับนะครับทีนี้เดี๋ยวก็พอพอถอก็จะไปพิสูจน์ก่อนว่าในปลอกที่ตกอยู่น่ะมาจากปืนกระบอกอะไรมีหัวกระสุนขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วผมจะนำรายงานให้ทราบต่อไปภายหลังนะครับอันนี้อันนี้ยังยังไม่ทราบเพราะเรียนว่าเหตุเพิ่งเกิดเมื่อคืนนะครับเราก็ทำการสืบสวนเป้าหมายเราไปหากลุ่มคนที่ก่อเหตุ ก็ไล่กันตั้งเมื่อคืนจนเช้าเช้าผมก็รีบมากับท่านผู้การเนี่ย ไปที่โรงพักศรีเมืองมาแบ่งฝ่ายสืบสวนไป ไปตามคนร้าย ฝ่ายสอบสวนทำอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้การเขาจะนำเรียนให้ทราบทุกวันว่าเราทำอะไรได้อะไรข้อมูลยังไง
เห็นว่ามีกระแสข่าวว่ามีคนเสียชีวิตหนึ่งคน
เสียไปหนึ่งฮะเจ็บเมื่อคืนนะครับเสียเมื่อเช้านี้ครับครับก็แสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียครับ นะประเด็นนี้เดี๋ยวผมเอามาเอามามาทำการสอบสวนด้วยครับยังยังไม่รับรายงานเหมือนกันนะฮะท่านผู้กำกับก็อยู่นั่นเหมือนกันเพราะว่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดเมื่อคืนจริงๆตอนนี้เราก็ไล่ไล่กันทุกทุกประเด็นนะครับเดี๋ยวผู้กำกับ บางศรีเมืองเขาก็จะรวบรวม ประเด็นต่างๆแล้วก็เข้าที่ประชุมเราก็จะติดตามเรื่องนี้ทุกวันครับครับยังไม่ตัดอะไรเลยครับนะครับมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวพันให้ก่อก่อให้คู่ทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันเนี่ยเอาหมดฮะ